สวัสดีครับพี่น้องครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการ Living Life กับผมชาติชายจารุวาทีศิษยาภิบาลคริสตจักรใจผูกพัน วันนี้เราจะศึกษาพระธรรมบทเพลงคร่ำครวญบทที่ 1 ข้อที่ 18 ถึง 22 ด้วยกันครับ
บทเพลงคร่ำครวญบทที่ 1 ข้อ 18 ถึง 22
พระยาเวห์ทรงชอบธรรมแล้ว เพราะข้าพเจ้าได้ขัดขืนพระบัญชาของพระองค์ ทุกชนชาติ โปรดฟัง และมองดูการทนทุกข์ของข้าพเจ้า คนหนุ่มและคนสาวของข้าพเจ้าตกไปเป็นเชลยแล้ว ข้าพเจ้าได้ร้องเรียกบรรดาคนรักของข้าพเจ้า แต่เขาทั้งหลายได้หลอกลวงข้าพเจ้า พวกปุโรหิตและพวกผู้ใหญ่ของข้าพเจ้าก็ตายที่กลางเมือง ขณะออกหาอาหารประทังชีวิตของตน ข้าแต่พระยาเวห์โปรดทอดพระเนตร เพราะข้าพระองค์มีทุกข์ จิตข้าพระองค์วุ่นวาย ใจข้าพระองค์ยุ่งเหยิงอยู่ภายใน เพราะข้าพระองค์ดื้อรั้นอย่างยิ่ง นอกบ้าน คนล้มตายด้วยคมดาบ ในบ้านก็เหมือนแดนมรณะ เขาทั้งหลายได้ยินว่า ข้าพระองค์ถอนใจอย่างไร หามีผู้ใดปลอบโยนข้าพระองค์ไม่ บรรดาศัตรูของข้าพระองค์ได้ยินถึงเหตุร้ายที่ตกแก่ข้าพระองค์ เขาทั้งหลายก็พากันดีใจ ที่พระองค์ได้ทรงทำอย่างนี้ โปรดนำวาระที่ทรงประกาศไว้นั้นให้มาถึง และเขาทั้งหลายจะเป็นอย่างที่ข้าพระองค์เป็นอยู่นี้ ขอให้การชั่วทุกอย่างของเขาทั้งหลาย ปรากฏเฉพาะพระพักตร์พระองค์ และขอทรงทำแก่เขาทั้งหลาย เหมือนที่ทรงทำแก่ข้าพระองค์ เนื่องด้วยการละเมิดทั้งสิ้นของข้าพระองค์เถิด ด้วยการถอนใจของข้าพระองค์นั้นมากมาย และใจข้าพระองค์ก็อ่อนล้า
ครับพี่น้องครับ เรายังอยู่ในบทที่ 1 ของพระธรรมบทเพลงคร่ำครวญนะครับ แล้วก็เราก็พบว่ามาถึงข้อ 18 เนี่ยน่าจะเป็นข้อที่ ช่วยทำให้เราตระหนักถึงสิ่งที่เราควรจะอธิษฐานต่อพระเจ้า ในช่วงที่ผ่านมาพี่น้อง ห่างเหินจากพระเจ้ามาบ้างไหม ทำในสิ่งที่เป็นการละเลยทางของพระองค์มามากขนาดไหน แล้วก็เมื่อความยากลำบากเกิดขึ้นในชีวิตเนี่ย พี่น้องรู้สึกอะไรต่อพระเจ้า วันนี้ ต่อว่าพระองค์ไหม อดครวญกับพระองค์ไหม ถามพระองค์ไหมว่าพระเจ้าอยู่ที่ไหนทำไมปล่อยให้ชีวิตของข้าพระองค์เป็นเช่นนี้ หรือพี่น้องจะอธิษฐานตามบทที่ 1 ข้อที่ 18 ซึ่งกล่าวว่า พระยาเวห์ทรงชอบธรรมแล้ว เพราะข้าพเจ้าได้ขัดขืนพระบัญชาของพระองค์ ทุกชนชาติโปรดฟัง และมองดูการทนทุกข์ของข้าพเจ้า คนหนุ่มและคนสาวของข้าพเจ้าตกไปเป็นเชลยแล้ว นี่เป็นคำทูลเป็นคำอธิษฐานที่น่าจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในใจเราถ้าเกิดว่า เราละทิ้งพระเจ้าไปพอสมควรแล้วก็ถึงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ความยากลำบากเกิดขึ้นในชีวิตของเรา ความล้มเหลวเกิดขึ้นในชีวิตของเรา เราน่าจะบอกพระเจ้าว่า พระยาเวห์ทรงชอบธรรมแล้ว พระเจ้าทรงชอบธรรมแล้วพระเจ้าทรงยุติธรรมแล้ว พระเจ้าทรงดีต่อเราจึงโปรดให้เกิดความยากลำบากนี้ เพื่อในที่สุดเราจะกลับใจและเมื่อเกิดความยากลำบากนี้สมมุติว่า ผมจริงๆแล้วอยากจะให้วันนี้เป็นวันอาทิตย์จริงๆ <laughs> หมายความว่าขณะที่พี่น้องดูรายการนี้อยู่เนี่ยคงจะเป็นวันพุธถ้าเกิดว่าดูสดๆอยู่นะครับนะ แต่ถ้าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ได้ผมอยากจะให้พี่น้องไปโบสถ์วันนี้แล้วก็ ช่วงที่ผ่านมาอาจจะหายหน้าจากโบสถ์ไปพอสมควร หลายคนอาจจะรู้สึกว่า พอลำบากแล้วกลับมาที่โบสถ์แล้วสิ ก็บอกเขาไปเลยใช่สำนึกแล้วไม่อายไม่ต้องไปกลัวว่าไปโบสถ์แล้วจะมีคนว่าจะมีคนรู้สึก เหมือนกับว่าซ้ำเติมเราก็สมควรแล้วครับเราก็คิดว่าใช่งั้นก็ได้ก็เราเป็นคนที่สมควรจะรับงั้นแล้วก็ ยืดอกเข้าไปเลยแล้วก็บอกเขาไปว่าข้าพเจ้าได้ขัดขืนพระบัญชาของพระองค์ ทุกชนชาติโปรดฟัง และมองดูการทนทุกข์ของข้าพเจ้า ใช้เหตุการณ์ความทุกข์ยากลำบากในชีวิตของเราเวลานี้ สอนคนอื่นไปเลยว่าอย่าเป็นแบบพี่นะน้อง อย่าเป็นแบบผมนะครับเพื่อนอย่าเป็นแบบหนูนะคะอย่าเป็นแบบตัวเรานะที่ห่างเหินพระเจ้าไปแล้วต้องมารับสิ่งแบบนี้ ให้ชีวิตของเราความยากลำบากและการที่เราถูกพระเจ้าตีสอนเนี่ยเป็นบทเรียนสำหรับคนอื่น กลับไปสู่สามัคคีธรรมกับพี่น้อง ไม่ต้องกลัวไม่ต้องอายที่จะกลับไปเพราะว่าแม้ว่าจะต้องอายบ้างในตอนต้นแม้ว่าจะต้อง รู้สึกเคอะเขินบ้างรู้สึกเจ็บปวดบ้างในตอนต้นแต่สิ่งที่พี่น้อง เจ็บปวดเนี่ยในเวลานี้เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้มีคุณค่าในชีวิตของหลายๆคนให้ความผิดพลาดในชีวิตของเราสอนคนอื่นเหมือนที่พระธรรมตอนนี้บอกว่า ชนทุกชาติคือไม่เว้นเลยใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในสามัคคีธรรมนี้เนี่ยคนทุกคนโปรดฟังแล้วก็มองดูการทนทุกข์ของข้าพเจ้าอย่าเป็นเหมือนข้าพเจ้า ข้อ19บอกว่าข้าพเจ้าได้ร้องเรียกบรรดาคนรักของข้าพเจ้า อาจจะหมายถึงประเทศเพื่อนบ้านเพื่อนที่เคยดูเหมือนว่า จะดีต่อเรามากกว่าที่เรารู้สึกว่าพระเจ้าดีต่อเราเราไปพึ่งพาเขาเราไปทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องกับเขาเราไปนมัสการรูปเคารพกับเขาอะไรก็ตามในชีวิตของพี่น้องที่มีความสำคัญ กับพี่น้องมากกว่าพระเจ้าสิ่งนั้นเคยเป็นรูปเคารพของพี่น้องไม่ว่ารูปเคารพนั้นมันอาจจะเคยเป็นการศึกษามันอาจจะเคยเป็นเงินทองมันอาจจะเคยเป็นความสัมพันธ์กับใครบางคนมันอาจจะเคยเป็นทรัพย์สินหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เคยมันอยู่ในสภาพที่แทนที่พระเจ้าอยู่เวลานี้มันช่วยอะไรไม่ได้แล้วเวลานี้มันมีหนทางเดียวแล้วที่จะเอาชีวิตรอดคือการกลับมาหาพระองค์ เขาทั้งหลายได้หลอกลวงข้าพเจ้าพวกปุโรหิตและพวกผู้ใหญ่ของข้าพเจ้าก็ตายลงกลางเมืองขณะออกหาอาหารประทังชีวิตของเขา ปัญหาเศรษฐกิจรุมเร้าเข้ามาแล้วเราก็กลับมาหาพระเจ้า ก็ได้ไม่เป็นไรไม่มีอะไรเสียหายดีกว่าไปพึ่งพาสิ่งที่ไม่ถูกต้องเมื่อมีปัญหาก็กลับมาหาพระเจ้า มันเจ็บปวดแต่ก็ยังดีกว่าไปพึ่งในสิ่งที่มันไม่เที่ยงแท้ ข้อ 20 บอกว่าข้าแต่พระยาเวห์ โปรดทอดพระเนตรแต่กี้นี้เนี่ยเป็นการขอให้คนอื่นมองดู แต่ตอนนี้กำลังบอกว่าขอพระเจ้าทรงมองดูเพราะข้าพระองค์มีทุกข์จิตใจของข้าพระองค์วุ่นวายใจข้าพระองค์ยุ่งเหยิงอยู่ภายใน เพราะข้าพระองค์ดื้อรั้นอย่างยิ่ง นอกบ้านคนล้มตายด้วยคมดาบในบ้านก็เหมือนแดนมรณะ คือพูดง่ายๆตอนนี้ จิต บทกลอนตอนนี้กำลังบอกว่าสภาพแวดล้อมด้านนอกชีวิตของเราเนี่ยก็ดู ยับเยินไปหมดแล้วสภาพแวดล้อมดูแย่ไปหมดแล้วก็สภาพจิตใจก็ย่ำแย่ไปด้วย รู้สึกเหมือนว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน มันก็แย่ไปหมด ถ้าอยู่ที่ไหนแย่ไปหมด ไม่อยู่ในที่ที่ถูกต้องไม่ดีกว่าหรอครับ ดีกว่าที่จะอยู่ ในที่ที่ไม่ถูกต้องแล้วก็รู้สึกแย่เหมือนกันเรากลับมาอยู่ในที่ที่ดีแม้มันจะแย่ในเวลานี้แต่ที่สุดแล้วมันจะมั่นคงกว่าการจะไปอยู่ในที่ที่ ไม่ถูกต้องในที่แห่งความผิดความบาปแล้วก็ต้องย่ำแย่ ลงไปอีกเรื่อยๆ ในข้อต่อมาข้อ 21 บอกว่าเขาทั้งหลายได้ยินว่าข้าพระองค์ถอนใจอย่างไรหามีผู้ใดปลอบโยนข้าพระองค์ไม่ คำว่าถอนใจนี้ที่นี่เป็นการแสดงออกถึงการ หมดอาลัยตายอยากแล้วก็ยอมแพ้ แบบถอนใจไม่สู้แล้วเพราะว่าการถ้าจะสู้เนี่ยต้อง หายใจเข้าแล้วสู้ใช่ไหมครับแต่การถอนใจเนี่ยเป็นการแสดงออกว่า ยอมแพ้ไม่เอาแล้วหมดกันที บรรดาศัตรูของข้าพระองค์ได้ยินถึงเหตุร้ายที่ตกแก่ข้าพระองค์เขาทั้งหลายก็พากันดีใจ ที่พระองค์ได้ทรงทำอย่างนี้ คนที่ ไม่ได้เชื่อพระเจ้าคนที่ เคยลบหลู่ดูถูกเราว่าเอ้ยคนเชื่อพระเจ้าเหรอ แล้วก็ ดูถูกพระเจ้าของเราเนี่ยเขาก็กำลังกระหยิ่มยิ้มย่องใจว่าไหนบอกเชื่อพระเจ้าทำไมมีชีวิตแบบนี้ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้เชื่อพระเจ้าอย่าง สัตย์ซื่อกับพระองค์จนกระทั่งในที่สุดแม้แต่คนที่ เคยดูถูกพระเจ้าก็ยิ่งดูถูกพระองค์ในชีวิตของเรามากเข้าไปอีก ตอนนี้ไม่มีอะไรจะต้องเสียแล้วครับพี่น้อง มันก็ไม่ว่าจะ ยังไงเขาก็ดูถูกพระเจ้าอยู่แล้วอะตอนนี้พี่น้องทำผิดมาพี่น้องทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องมาพี่น้องทำในสิ่งที่ผิดศีลธรรมมาพี่น้อง อย่าปล่อยให้มันเลยตามเลย กลับใจใหม่แล้วก็รีบกลับมาหาทางของพระเจ้าและคนเหล่านั้นที่กำลังเยาะเย้ยเราอยู่ไม่แน่เขาจะเห็นว่าพระเจ้ามีจริงเพราะคนนี้สำนึกผิดเป็นคนนี้มีวิญญาณของพระเจ้าที่ทำให้เขากลับตัวกลับใจเมื่อเขากลับมาหาทางของพระเจ้าเมื่อคุณกลับมาหาทางของพระเจ้าคุณจะมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่จะได้เป็นแสงสว่างของพระองค์ไม่ว่าอดีตจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะครับ ข้อความต่อมาในข้อ 21 บอกว่าโปรดนำวาระที่ทรงประกาศไว้นั้นมาให้ถึงและเขาทั้งหลายจะเป็นอย่างที่ข้าพเจ้าเป็นอยู่นี้ข้าพระองค์เป็นอยู่นี้ข้อ 22 บอกขอให้การชั่วทุกอย่างของเขาทั้งหลายปรากฏเฉพาะพระพักตร์พระองค์และขอทรงกระทำแก่เขาทั้งหลายเหมือนที่กระทำแก่ข้าพระองค์เนื่องด้วยการละเมิดทั้งสิ้นของข้าพระองค์เถิดด้วยการถอนใจของข้าพระองค์นั้นมากมายและใจข้าพระองค์ก็อ่อนล้า อันนี้ต้องเข้าใจไม่ใช่เป็นคำอธิษฐานแห่งความเครียดแค้นและอยากจะไป เรียกว่า ฆ่าฟันพวกเขาแบบนั้นแต่ว่า ถ้าพระเจ้าทรงกระทำกับเราอย่างไรเนี่ย ก็ขอพระเจ้าทรงกระทำกับเขาอย่างนั้นหมายความว่าพระเจ้าทรงให้เกิดความทุกข์ยากในชีวิตของเราอย่างไรเพื่อจะทำให้เรากลับตัวกลับใจเสียใหม่อย่างไรเนี่ยก็ขอพระเจ้าทรงให้ความทุกข์นี้มันเกิดขึ้นกับเขาบ้างเพื่อเขาจะได้ ตระหนักว่าพระเจ้าทรงมีจริง และบางครั้งพระเจ้าก็ส่งความทุกข์ยากมาหามนุษย์เพื่อให้มนุษย์ได้มีสติแล้วก็กลับตัวกลับใจไม่ว่ามนุษย์นั้นเนี่ย จะเป็นคนของพระองค์หรือเป็นคนที่ยังไม่ได้เชื่อในพระองค์ก็ตามพระเจ้าทรงมีสิทธิอำนาจในการที่จะส่งความทุกข์ยากลำบากมาสู่ชีวิตของใครก็ได้เพื่อจะเตือนสติพวกเขา เหมือนกับพ่อแม่เหมือนกับครูที่ต้องเตือนสติลูกศิษย์ ครู เมื่ออยู่ในโรงเรียนก็มีอำนาจในการที่เตือนสติลูกศิษย์คนไหนก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นนักเรียนประจำชั้นของเขาเสมอไป พระเจ้าทรงตีสอนแม้กระทั่งคนที่เป็นลูกศิษย์ของชั้นเรียนอื่น เพื่อที่จะให้เด็กเหล่านั้นเนี่ยได้กลับตัวกลับใจ แต่ถ้าเขาจะเข้ามาหาพระองค์พระองค์ก็ยินดีที่จะให้เขาเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของพระองค์ด้วยเช่นกัน วันนี้ มีใครบ้างที่กำลังดูถูกดูแคลนพี่น้องอยู่แล้วดูเหมือนว่าเขากำลังรู้สึกว่าทำไมคนที่เชื่อพระเจ้าต้องเจออะไรแบบนี้แล้วก็คนที่เชื่อพระเจ้าทำไมประสบความล้มเหลวแบบนี้ ให้พี่น้องรีบกลับใจมาหาพระเจ้าและเมื่อพระเจ้าทรงฟื้นฟูชีวิตของพี่น้องขึ้นมาใหม่พี่น้องจะได้นำข่าวประเสริฐแห่งการฟื้นฟูข่าวประเสริฐแห่งการกลับใจใหม่เนี่ยกลับไปสู่คนเหล่านั้นและบอกพวกเขาว่าถ้าพวกเขาไม่กลับใจเขาจะต้องอยู่ในสภาพเดียวกับเราที่เราเคยอยู่ แต่ถ้าพวกเขากลับใจมาเชื่อพระองค์พระองค์จะทรงโปรดเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขามันอาจจะเจ็บปวดบ้างในช่วงต้นแต่ในที่สุดแล้วพระองค์ทรงมีพระประสงค์ที่ดีที่จะกลับ ชีวิตของเราให้ รื้อฟื้นใหม่ครับ